ก่อนอื่นก็ต้องขอเอ่ยคำว่าสวัสดีนะครับกลับมาพบผมเช่นเคยในช่องเว็บไซต์ Channel ครับ ก็ตอนนี้ก็มาทำรถดั้มครับ ก็เดี๋ยวก็เปลี่ยนชื่อช่องเป็นสกลนครดั้มซิ่งดินด่วนอ่า สีเสื้อก็ในนามเสี่ยสุเมธขาววัสดุครับ ทีมงานนี้ก็ รับงานอยู่ ทุกที่ครับ ทุกที่ใน ไอ ตัวเมืองสกลนครก็แล้วแต่คนจ้างครับ คุยง่ายใช้คล่อง ทีมงาน ไอรถห้างครับ ทีมงานพวกผม ก็อยู่ในทีมงานก็จะมี ประมาณหกคัน คันที่เป็นรถห้างเลยนะครับ ไม่ใช่รถประกอบ ก็กระบะใหญ่ครับ กระบะออกมาจากห้างเลยครับ ก็ ตอนนี้ก็เสี่ยก็ไปดูแมคโครกับ ไอ้นั่นอยู่ตอนนี้บอยเดนนะครับ บอยเดน ถ้าจริงๆแล้วนี่ได้ลงไปตักข้างล่างเลยครับ แต่วันนี้ฝนตกครับฝนตก ก็จะ ไปถมอยู่บ้านมะขามป้อมครับมะขามป้อม ก็รถผมก็วิ่งคันหนึ่งวันนี้เสี่ยแกมาวิ่งเองครับ วันนี้วิ่งสามคันเพราะว่าคิดว่าบ่อเข้าไม่ได้เมื่อคืนฝนตกแรงมากครับ ตอนนี้ก็เต็มแล้วเดี๋ยว เสี่ยกำลังเดินมา วันนี้ เสี่ยมาขับรถเองเลยครับ
อยู่ว่างไหนตอนนี้ ฮะ
นี่ครับเสี่ยสุเมธครับ ในพื้นที่สกลนครครับใช้เรียกใช้ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
คุยง่ายครับคนนี้คุยง่าย ราคาเป็นกันเอง
เนี่ย
ไม่ให้ผมแบกแล้วจะแดกอะไร
เอออยู่ไส อ่ะโอ้โห
สีเสื้อดีครับสีเสื้อสุเมธค้าวัสดุ
เอามันก็ไปฮอดพุทธ
ก็ฝาก ช่องด้วยนะครับ
เออ
ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม
เออเออเออเอาเดี๋ยวไปไกลไปเบิ่ง
ในการ ทำช่องของผมครับก็เลิกแล้วขายถ่าน เนี่ยเห็นไหมตัวขาวนะครับตัวขาวแล้ว ไม่ใช่ผู้ชายขายถ่านแล้ว เป็นผู้ชายเปื้อนฝุ่นครับทุกวันนี้ <laughs> เดี๋ยวไปดูที่หน้างานกันเลยครับว่าเป็นยังไง นี่ครับถึงหน้างานแล้ว เดี๋ยวลงไปดูรถก่อน เชฟ อุ๊ย นี่นะ สนใจติดต่อได้ครับ ก็หลักๆก็พื้นที่เขตสกลนครนะครับเนี่ยครับ ดูการแบกครับแบก นี่ กระบะสี่เมตรนะครับนี่กระบะห้างเลย นี่ครับผม ก็ผมไปจนสุดนะครับพื้นที่ประมาณไร่กว่าๆรถห้างแท้ครับ อืม ทีมงานดีสีเสื้อสวยครับ นะครับดูครับกอง กองใหญ่เลยครับ อืม ครับ มองใกล้ๆนี่รถผมแน่นอนครับคันนี้ ก็ผมก็จ้างคนขับ ว่าถ้ามีรถไถผมจะทำเองครับ ด้วยงานด้วยอะไรด้วย นี่ โมไซค์โมไซค์ อันนี้เป็นป้ายมุกดาหารนะครับ ก็โอนเรียบร้อยโอนมาอยู่สกลเรียบร้อย ตึงมีลองเอา มีลองให้เขาถอยเข้าเบิ่งบ่ นะครับสีข้างดำๆเนี่ยรถผมครับ <laughs>
มาผมก็ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับรถมาก็สภาพนี้เลย ก็เปลี่ยนยางก็ลุยงานเลยครับ รถเป็นรถไอจากร้านวัสดุก่อสร้างครับอยู่มุกดาหาร พอดีแฟนแกเสียครับก็แกก็ปิดตัวโรงงานวัสดุก่อสร้างก็เหลือรถคันนี้จอดไว้ พอดีเพื่อนผมรู้จักกับแกก็เลย ได้รถคันนี้มา ดูครับร้อยสี่ห้าสวยๆเลยครับผม วิ่งงานมาสองวันแล้วเนี่ย วิ่งดีโอ้โหออกวอเนี่ย เทียบกับร้อยสี่ห้าด้วยกันเนี่ยของผมไปกว่าครับ
ได้เที่ยวแล้ว ได้เที่ยวแล้ว เที่ยวที่เก่า มีกุญแจอยู่บ่บล็อกบ่รถ อันนั้นมันเข้าขาดปะ ลอง ลองย่างเข้าไปอีกนะ ย่างแล้วมันตกอยู่บ่เมื่อกี้ส่งเข้าไปไกลอยู่บ่ แล้วลุงจอนบ่ ให้แล้วของเขารถรถทางได้ นี่กระบะสี่เมตรนะครับ กระบะสี่เมตร รถห้างครับ ก็จะได้เยอะกว่ารถประกอบ ฮะ น้ำมันมันเหลือไหลอยู่บ่ ขีดครึ่ง ขีดครึ่งไปไหนวะ ฮะ เล่นได้ประมาณสองสามเที่ยว อ๋อจะมาเป็นยิกเป็นยิกแค่ ทีมงานรถขาวครับ ลุงจอนมีบล็อกอยู่บ่ในรถนะ มีบล็อกอยู่บ่ บล็อกคันนี่แล้ว รถคันนั้นมัน ฮะ รถประมอดขี่นะ เผามันคาดว่ะ เดี๋ยวขี่เลยขี่รถเปล่าเผาขาด ฮะ จักนี่จอดอยู่บูเด สงสัย แต่มันหมุนนะนี่อยู่ไหน เอาไอ้นี่มาแล้ว จักบึงซะก่อน เลยมาหาบล็อกวะ อาเธอ อาเธออัน ถอยลงไปได้อยู่บ่ <laughs> ขับบนขับบนไม่ต้องมือก็ได้แล้ว ขับบนไม่ต้องมือจะ เหยียบได้แหละ ก็ ฝากติดตามฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ นี่ก็เป็น อี พี แรกครับ อี พี แรกของ การทำช่อง รถดำครับ เยอะเยอะเยอะหน่อยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไปไป ทีมงานสีขาว ก็เดี๋ยวก็จะมีสติกเกอร์คาดหัวสกลนครดั้มซิ่งดินด่วน เดี๋ยวซุปแย่อ๋อ ส่งผู้ย่าง
พอก็ไปเลิกลูก
เอกเอกเอกมียศมียศ
พ่อพ่อพ่อ
พอพอพอ
หาเรื่องหาเรื่อง
ไอ้นี่ครับไอ้นี่ วันนี้ขับ รถเผาขาดไป คันหนึ่งครับห่านพออยู่โอ้ยสบาย เอาดำลงดำลง เดี๋ยวเราให้รถเข้าไปก่อนลุงจอน ทำอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าตะอึ้งไอเส้นสักก่อน มึงหาบล็อกในรถดู มึงหาบล็อกในรถดู บ่มีบล็อกพี่เหลือเลย กุญแจพี่เหลือก็บ่มี มึงลูกพี่มึงคือว่าบ่มี เอาไปคันนั้นเฮ้ อันนี้ก็เอาบล็อกมาแล้ว ครับเป็นไงครับวันแรกก็ บรรยากาศวันแรกครับ กับ อี พี แรก ก็ อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำช่อง ก็ นี่ช่องนี้ครับช่องนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมีสติกเกอร์ตัวนี้แปะหัวเก๋งนะครับทุกคันนะครับของทีมงานนี้ครับ ก็ ฝากไว้ด้วยครับ อี พี นี้ อี พี แรกครับ อี พี แรกของการทำช่องรถดำครับ รถดำเมืองสกลนครนะครับ เดี๋ยวผมจะไป ถ่ายเป็น อี พี อี พี ไปครับว่าเราจะใช้เวลาการลงกี่วันนะครับ ก็วันนี้วันแรกเปิดงานวันแรก ก็วิ่งรถสามคัน ก็วันนี้ก็น่าจะได้สิบกว่าเที่ยว สิบกว่าเที่ยวคันเดียวนะครับ ก็สบายครับ ก็พรุ่งนี้ก็ตามต่อครับถ้าฝนไม่ตก ก็เป็น อี พี ที่สองครับวันนี้ อี พี แรก ก็ก่อนจากกันไปของวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่างๆของช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ